สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญา แก้ววิเชียร เลขที่16
ดิฉันนางสาวณัฐพร ศรีภิรมย์เลขที่21ค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชนาศรีจันทร์เลขที่17 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7 วันนี้พวกเราจะมาสาธิตอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะกันนะคะ 1 ขั้นตอนแรกเราจะนำนิ้วมาแตะที่แผ่นจานโลหะ เพื่อให้อิเล็กโทรสโคปเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะนำแผ่นวัตถุเข้าใกล้จานโลหะค่ะ จะสังเกตว่าแผ่นทองคำเปลวไม่กางออก แสดงว่าวัตถุไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ
ต่อไปเราจะทำให้วัตถุมีประจุโดยการนำแผ่นไปถูกับเส้นผม จะสังเกตว่าแผ่นทองคำเปลวกลางออกแสดงว่าวัตถุมีประจุแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะมาทดสอบว่าประจุเป็นประจุชนิดใดค่ะ โดยการนำวัตถุถูที่เส้นผมอีกครั้งค่ะ แล้วนำวัตถุไปเข้าใกล้จานโลหะอีกครั้ง แล้วต่อสายดินค่ะ
นำสายดินออก เมื่อเรานำวัตถุออก จะสังเกตว่าแผ่นทองคำเปลวกลางออก เมื่อนำเข้าใกล้แผ่นทองคำเปลวจะหุบค่ะ ค่ะจากการทดลองสรุปได้ว่าเมื่อวัตถุต่างชนิดกันจะทำให้แผ่นทองคำเปลวหุบ และเมื่อวัตถุเป็นชนิดเดียวกันแผ่นทองคำเปลวจะกางออกขอบคุณค่ะ